เดี๋ยวลงก่อน หนังตรงนี้มันนั่นเดี๋ยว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 หนังเงินหนังเงิน เดี๋ยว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  โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยนั่งนั่งรถเหนื่อยเหนื่อยกว่าตัดปาล์มอีกนั่งรถมา ลุ้น กลัวจะติด
งานมันก็จะตัดเลย
โอ้ย เหนื่อยมาก
ได้ทุกเลย
ไม่รู้ก้าวมา
น้อยหนึ่งโสด
ไม่ค่อยมีลูกเลย ไอ้ย่า นี่ ดู ไปตัดปาล์มกันต่อก้ามาถึงแล้วแต่เหนื่อยมากเลย อ้าย ลงมาถึงก็นั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวดูปาล์มนะคะว่ามีต้นไหนออกลูกบ้าง มาแล้ว ต้นนี้ไม่มี ไปดูต้นอื่น ปาล์มมันรู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยออกลูกนะช่วงนี้ราคาก็ดีเพราะว่าแต่ละสวน มันก็ไม่ค่อยมีลูก มันเว้นระยะเขาเรียกว่าปาล์มขาดกอ แต่ว่ามีอยู่แถวหนึ่งไม่เคยขาดกอเลยก็มีนะคะ แต่บางแถวอันนี้ ปาล์มเพิ่งออก มันยังติดพื้นอยู่ความชื้นจากพื้นดินทำให้มันก็เน่า แล้วก็เชื้อราอีกหลายๆอย่าง แล้วก็ตัดไป ที่ออกติดกับพื้นดินเราก็ตัดทิ้งตัดทิ้งแล้วมันก็หายนะคะ มันก็ดีขึ้น นี่ ตรงนี้เหมือนกับมีเห็ด แล้วก็หมดไปแล้ว ยังไม่สุกนะคะ ตรงนี้ยังไม่สุกยังไม่มีลูกสุก รู้สึกว่าลูกสุกจะ น้อยมาก ต้นนี้มีแต่ดอกตัวผู้นี่ ดอกตัวเมียก็เริ่มขึ้นแล้ว มีผลแล้ว
มากเลยมากเลย ต่างของนี้
ยะก้มนะ โอ้ตึงตึงตึงเลยว่า อ่าด้าน
วันนี้ใช้ได้
เห็นไหมเห็นไหม
นี่มันเด็กกล้าทำรับ อืม ใส่ลายใส่ลาย ก็ได้ อืม รถมั่งมากเลย
โอ้ย
คุณคุยโลกว่ะ
นั่นแหละออกแต่ผู้นี่ตั้งมาก ต้องเอาตางออกแล้วค่ะวันนี้มากเกิน มันไม่ติดลูกนะคะอยากได้ลูกต้องเอาใบออก ถูกต้องเลยไหมจ๊ะ เอา
ต้องเล่นใบครับ ดูใบด้วย
มาตรงนี้นะมาตรงนี้นะหลีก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  หลีกจ้าหลีก
อืมโอ้
อ้าวหน้าที่ต่อไปก็คือเก็บตางให้เป็นที่เป็นทางนะคะ
โอ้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  เยอะเก็บไว้ก็เก็บไปกับเลยที่จะเปลี่ยนรถรถซากพอ จบ หลบไม่ได้ไปเลย ไม่ลำบาก ตอนนี้ยังไหม
ไม่แน่ที่
ส่งยาวสิ
เออ นี่ ต้นที่เพิ่งออกลูกก็จะตัดยากประมาณนี้นะคะต้องนั่ง นั่งเจาะลงไปเลยเลยจ้ะ ไม่ก็ล้วงจากข้างบน กว่าจะได้อ่าได้แล้ว แต่มันเป็นตามลาย เล็กไปหน่อยนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งออก นี่ ก็ไม่เล็กค่ะพอใช้ได้ สามโลได้ เมื่อวาน เก็บไปไม่หมด โอ้ย ดีนะ ที่เราตัดยังไม่เสร็จ ได้มาเก็บไปขาย โอ้ย นี่ ของที่ตัดเมื่อวาน มันเก็บไม่หมดจ้า นี่ ดู ใหญ่มาก ดูต้นนี้สมบูรณ์มาก ดู ดูนี่ โอ้ย นั่น มัน เหมือนจะสุกขึ้นมาอีกนี่ นี่ แต่ไม่สุกหรอก งวดหน้า น่าจะได้ สองสาม สามรายได้งวดต่อไป เราตัดเมื่อวานนะคะ
เล็กอยู่มันไหม
ไม่ไม่ไม่เอามาตี นี่ตัดเสร็จแล้วนะป้าเมื่อดูขี้เมฆขี้ฝนดำมาแล้วไม่ปลื้อไม่ปลื้อ ไม่ปลื้อปุ้ยก็ใส่ไว้แล้วมาเลยมาเลยขี้เมฆมาเลย มาเลยนะจ๊ะขี้เมฆมาเลย ตัดเสร็จแล้วนะคะวันนี้ ตัดเสร็จแล้ว ดู ดูนู่น ขี้เมฆดำมาแล้ว ดำมาแล้ว ตกได้เลย คลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็ ตัดเสร็จแล้ว มาแล้วจ้า เราจะกลับบ้านกันแล้ว แล้วก็ไปขายได้เลย ไปขายตอนบ่ายนะคะ ต้องไปดูแลผู้สูงอายุก่อน แล้วค่อย มา ตำปาล์มไปขายนะคะ ตัดเสร็จแล้ว คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า จ้า มันมีช่องได้กัน <laughs> ขดไม่ตัน
คนน้ำเด็กกันนี่เลย ไอ้คน ไอ้คนต่างเด็กกันนี่เลย ไปไปเลย
โอ้ยแบ่ง แบ่งหมดกันก็ครบ